สอบกลางภาคนะครับอาจารย์เตรียมอะไรบางอย่างก่อนโอเคครับอ่ะงั้นก็วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องคลื่นนะครับซึ่งเรื่องคลื่นเนี่ยม ห้า สายศิลป์ที่เรียนกับคุณครูไปเนี่ยมันเคยเจอกันไปแล้วนะฮะเมื่อตอนม สี่ นะครับ เออ ใครจำได้บ้างครับคลื่นมีกี่แบบครับถ้าเรียนตามหลักของวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ครับ คลื่น แบ่งได้หลายแบบนะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูกันฮะ นี่ฮะหลักๆที่เราจะเจอนะฮะ คลื่นตามยาว คลื่นตามยาว อันเนี้ย คลื่นตามยาวก็ให้จินตนาการคือยุบเข้ายุบออกแบบแนวขนานกับพื้นนะฮะ เขาจะเรียกว่าไอ้ตัวอนุภาคเนี่ยฮะ ตัวอนุภาคเนี่ยครับมันเคลื่อนเคลื่อนที่ อยู่ใน แนวระนาบนะฮะหรือแนวขนานกับพื้นนะฮะ ทิศทางของอนุภาคเคลื่อนที่อยู่ในแนวขนานกับพื้นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นคลื่นตามยาว แต่ เออแป๊บนึงนะ ไอ้คลื่นตามยาวเนี่ยปกติก็จะเป็นแบบพวกคลื่นเสียง เออคลื่นที่อยู่ในเส้นลวดสปริงเนี่ยตามตัวอย่างแต่อีกอันหนึ่งถ้าเคลื่อนที่แบบนี้ครับ เป็นงูเลื้อยเลยสวิงขึ้นสวิงลงนะครับเหมือนเราสะบัดเส้นเชือก อ่าอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าเป็นคลื่นตามขวาง คือ อนุภาค ของคลื่นเนี่ย มันจะมีทิศอยู่ในแนว ขึ้นลงแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วยเหมือนสะบัดเชือกนั่นเอง ก็คือคลื่นประเภทนี้ครับมันก็คือเป็นคลื่นในเส้นเชือก นะตัวอย่างก็คืออะไรเป็นคลื่นในเส้นเชือกนะครับหรือคลื่นผิวน้ำเออ เวลาเรา อะไรดีอะปาก้อนหินสมมุติอะปาก้อนหินตกในน้ำลูกฟุตบอลตกในน้ำเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันจะมีการกระเพื่อมเคลื่อนที่ขึ้น ลงอย่างเงี้ยฮะ อ่า อันนี้คือแบ่งตามการอาศัยตัวกลางนะฮะมาเพิ่มเติมนะฮะจะมีตามยาวกับตามขวางนะครับ ตามยาวยุบเข้ายุบออกตามขวางสะบัดขึ้นลงเหมือนงูเลื้อยแล้วกันนะฮะอ่า ต่อครับ มาอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ก็เคยเจอไปแล้วนะครับสำหรับม สี่ องค์ประกอบของคลื่นส่วนประกอบนะครับ ถ้าใครพอจำได้อยู่ส่วนข้างบนสุดสันข้างบนเนี่ยจะเรียกว่าสันคลื่นเนี่ยครับภูเขาข้างบนเนี่ยคือสันคลื่น แต่เมื่อยุบตัวลงมาด้านล่างอย่างเงี้ยครับอย่างนี้เราเรียกว่าท้องคลื่น อ่าเนี่ยเรียกว่าท้องคลื่น คลื่นมีความสูง เท่าไหร่เนี่ย มันจะเรียกว่าไอ้ความสูงของไอ้ลูกคลื่นของเราเนี่ยครับเรียกว่า amplitude นะครับ เลื่อนสายตาไปด้านบนสันเขาถึงสันเขาเนี่ยสันคลื่นถึงสันคลื่น หรือท้องคลื่นถึงท้องคลื่นเนี่ย ถ้าวัดความยาวแล้วเราจะเรียกมันว่าความยาวคลื่น อ่าความยาวคลื่นนะฮะ อันนี้จะเป็นคำที่เราเคยเจอกันอยู่แล้วเนี่ยม ห้าเคยเจอมาแล้วตั้งแต่ม สี่ที่เรียนกับอาจารย์นะครับ แล้วการนับลูกคลื่น มีบนมีล่างนับหนึ่ง อ่ามีบนมีล่างนับหนึ่ง อ้าวจากรูปข้อนี้ใครพอตอบได้บ้างครับว่ารูปตัวอย่างเนี้ยมีคลื่นทั้งหมด กี่ลูกคลื่นครับอ่าใครตอบได้ครับใครตอบได้ ส่งเสียงสักนิดนึงฮะใครฟังเสียงนี้อยู่นะฮะ จากรูปเนี่ยฮะมีคลื่นทั้งหมดกี่ลูกครับ จะนับเป็นหนึ่งลูกก็คือต้องมีข้างบนกับข้างล่างและนับเป็นหนึ่ง เออ ใครพอที่จะ
สามลูกครับ
ตอบได้ไหม สามลูกอ่ามีสุเมธีกับวีระเทพตอบมา
สาม
วีระเทพบอกสามสุเมธีบอกเท่าไหร่เมื่อกี้
สามเหมือนกันครับ
สามเหมือนกันอ่าลองนับดูนะฮะอ่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันบวกคะแนนให้พวกเธอก่อนนะฮะสุเมธีกับ วีระเทพนะฮะเจ้าเก่าคนเดิมขอบคุณมากครับผม อ้าวลองดูนะครับมีข้างบนมีข้างล่างเนี่ยนับหนึ่ง บนล่างนับเป็นลูกที่สองบนล่างนับเป็นลูกที่สามอ้าวมีสามลูกแล้วแน่นอน พอมีอันนี้อีกครึ่งหนึ่ง มันก็นับเป็นครึ่งลูกก็ได้ก็ทั้งหมดเนี่ยก็มีสามลูกเต็มๆกับอีกครึ่งหนึ่ง ถ้ารูปนี้เราก็จะสรุปว่ามันมีประมาณสามลูกกับอีก ครึ่งลูกคลื่น เออเนี่ยฮะนับเป็นนะนับเป็นนะมีบนมีล่างนับหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆแค่นี้นะครับ ส่วน ด้านล่างนะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสูตรที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็จะมีคาบกับความถี่นะฮะ คาบ คาบของคลื่นเนี่ยคือก็เกิดจากการที่เอาเวลาหารด้วยจำนวนลูกคลื่น เออส่วนความถี่ก็จะสลับกันเอาจำนวนลูกคลื่นหารด้วยเวลา อ่า อันนี้ก็จะเป็นสูตรประมาณนี้ที่เราเคยเจอกันไปแล้วนะครับก็เป็นในเรื่องของการคำนวณนะฮะ อ่า อ่ะต่อครับ สมบัติของคลื่นอ่า สมบัติของคลื่นนะครับจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับสะท้อนเนี่ยเคยเจอมาแล้ว พูด พูดอยู่ในห้องเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเป็นเสียงสะท้อนเป็นเสียง echo นั่นแหละฮะเสียงมันมีการสะท้อนได้ หรืออย่างเช่นอะไรดี ราดน้ำใส่กำแพงไปเงี้ยครับ ราดน้ำใส่กำแพงเหมือนสาดน้ำใส่กำแพงเนี่ย น้ำมันไม่ได้ทะลุกำแพงไปใช่ไหมบางอันมันก็ กระเด้งกลับมา สะท้อนกระดอนกลับมาหาหน้าเราก็ได้อะไรพวกนี้ครับฉีดน้ำเข้ากำแพงบางทีเรายังเอ้ยน้ำกลับมาเปียกตัวเราได้ นี่คือการสะท้อนของของคลื่นเหมือนกัน หรือจะเป็นการหักเห การหักเหเนี่ยก็หลักๆก็จะมี มันต้องมีสองตัวกลางส่วนใหญ่จะเป็นอากาศกับน้ำเนี่ยที่เขาชอบยกตัวอย่างเวลาเรามองวัตถุในน้ำเนี่ยสมมุติเรามองปลาในน้ำเนี่ย ตำแหน่งที่เราเห็นกับตำแหน่งที่ปลาอยู่จริงๆเนี่ย มันเป็นคนละตำแหน่ง เออมันเป็นธรรมชาติในเรื่องของการหักเหของคลื่นอ่าคลื่นแสงทำให้เรามองเห็น ตัวปลานั้นๆนะครับ หรืออย่างเช่นการเลี้ยวเบน แบบที่สามคือการเลี้ยวเบน คลื่นเลี้ยวเบนได้ ให้นึกถึงประตูน้ำเขื่อน เวลาเราเปิดประตูน้ำออกมาเนี่ยเปิดเขื่อนออกมาเนี่ย น้ำมันพุ่งตรงอย่างเดียวไหมครับจินตนาการตาม ครั้งเหมือนว่าเราใส่น้ำไว้ในไว้ใน ไว้ในขวดอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจาะรูมันเนี่ยครับ เปิดประตู เปิดรูมันออกมาครับโอเคน้ำบางส่วนมันพุ่งตรงแต่บางส่วนเนี่ยครับมันก็จะมีการเลี้ยวได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ เออถ้านึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงการเปิดประตูน้ำอะครับน้ำจากประตูน้ำจากเขื่อนเนี่ยไม่ได้พุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวมันก็มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกมาเหมือนกัน มันก็ต่อเนื่องไป พอเลี้ยวเบนไปแล้วอาจจะเลี้ยวเบนไปเจออีกประตูน้ำหนึ่ง คลื่นที่เลี้ยวเบนไปเจอคลื่นที่เลี้ยวเบนมาจากอีกประตูน้ำหนึ่งมันก็มาซ้อนทับกัน มาทับกันเนี่ยครับ เหตุการณ์สุดท้ายเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็น สมบัติของการแทรกสอดของคลื่น เออคลื่นมันแทรกสอดกันได้ สมมุติอาจารย์พูดอยู่คนเดียวเนี่ยพูดอยู่ที่บ้านเนี่ยพูดคนเดียวเลย ไม่มีไม่มีเสียงใครพูดมาแทรกเลยครับอาจารย์ก็ปล่อยคลื่นอยู่คนเดียว คลื่นเสียงของอาจารย์ก็เต็มบ้านเลยแต่ถ้าสมมุติทุกคนเปิดไมค์ ตอบคำถามอาจารย์มาอย่างเช่นเมื่อกี้สุเมธีกับวีระเทพอ่ะเอาใครตอบได้บ้างเอาสุเมธีก็พูดมาวีระเทพก็พูดมา พูดมาซ้อนทับกันเสียงมันก็ทับกันไงฮะ นั่นแหละครับก็คือการแทรกสอดของคลื่นเหมือนกันคลื่นเสียงที่เราเปิดไมโครโฟนแล้วพูดพร้อมกัน หรือถ้านึกไม่ออกอีกก็เหมือนการที่เราคุยอยู่ในห้องอ่ะ อาจารย์สอนอยู่อาจารย์ก็พูดไปคนนึง เราก็คุยแข่งกันสมมติอ่ะมีการคุยแข่งกัน เสียงมันก็ มีแหล่งกำเนิดเยอะ มันก็ซ้อนทับซ้อนทับซ้อนทับกัน เออบางทีก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องบ้างมีเสียงเบาเสียงค่อยบ้าง อ่าก็ประมาณนี้ฮะก็คือคุณสมบัติของคลื่นคุณสมบัติของคลื่นจะมีสี่ข้อสะท้อนหักเห เลี้ยวเบนและก็แทรกสอดนะครับ ฮะ โอเคฮะก็ไปเรื่อยๆครับอันนี้ความรู้ความจำครับเคยเจอมาแล้วนะครับ อ่าพอมาเป็นคลื่นเสียง อันเนี้ยเราก็จะมาเน้นลงลึกไปนิดนึงคลื่นเสียง จุดเน้นตรงนี้ขอให้ทุกคนจำเลยนะฮะเราเนี่ยเป็น เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่ามนุษย์ใช่ไหมครับมนุษย์เราเนี่ยได้ยินคลื่นเสียงนะฮะจำไว้นะที่ความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ ความถี่ที่คนได้ยินคือ ยี่สิบถึงสองหมื่น ถ้าต่ำกว่านั้น มันจะไม่ได้ยินถ้าสูงกว่า สองหมื่น มันจะไม่ได้ยิน แต่มันจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ได้ยินในความถี่ที่แตกต่างจากเรา ทำไมเป็นอย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติครับ บางเรื่องเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไม มนุษย์เราถูกสร้างมาให้ได้ยินในช่วงความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะฮะ คือมันเป็นธรรมชาตินะครับ เออ บางบางเรื่องมันก็ ไม่สามารถไปกำหนด ได้นะฮะแต่เราเช็คกันได้เออเหมือนว่าก็พยายามทำ ทำข้อมูลขึ้นมาว่าเฮ้ยคนเนี่ยได้ยินในช่วง ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะฮะ เออนี่ตัวหลักความรู้ความจำเลยนะ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ คือที่มนุษย์ได้ยินนะครับ โอเคสมบัติคลื่นเสียงก็จะเหมือนกันเลยเสียงมีการสะท้อนได้เสียงมีการเลี้ยวเบนได้เนี่ยสมมติเราไปเล่นซ่อนแอบสมมติ เพื่อนเดินมาเราแอบอยู่ในกล่องเนี่ย เราแอบอยู่หลังประตูอ่ะแล้วได้ยินเสียงฝีเท้าเพื่อนเดินได้ยินเสียงตะโกนหากันอะไรพวกนี้ครับเพราะเสียงมันเลี้ยวมาหาหูเราได้ เสียงหักเหได้ไหม เหมือนกันนะครับไปพูดในน้ำอะไรพวกนี้ บางทีพูดในน้ำก็อาจจะไม่ได้ยินนะว่าเสียงมันอาจจะหักเห ห่างจากหูเราอ่าหรือการแทรกสอดของเสียงอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้ครับมีคนพูดหลายๆคนมีลำโพงเนี่ยอย่างเช่นเราเปิดลำโพงเนี่ย ลำโพงรถแห่สมมตินะลำโพง งานบวชงานวัดต่างๆนะฮะ เสียงมันก็ออกมาจากลำโพงก็อาจจะแทรกสอดกันซ้อนทับกันได้เหมือนกัน เพราะว่าเสียงก็คือคลื่น ประเภทหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้ธรรมชาติของเสียงนะครับ ไม่ใช่ความถี่แล้วนะ อันนี้เราจะพูดที่เรื่องของความเข้ม กับระดับเสียงนะฮะอาจารย์จะเน้นที่ระดับเสียงก่อนเพราะว่าเราจะได้ยินบ่อยคือคำว่าเดซิเบล เดซิเบลเนี่ยมันก็คือ ความ การขยายความดังเบาของเสียงเราจะเรียกว่าระดับเสียง เออระดับเสียงที่คนจะได้ยินเนี่ย มันก็จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบล ระดับเสียงศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบล ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบได้ยินไหมได้ยิน สมมุติเราได้ยินเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเดซิเบลแต่คือมันจะเป็นเสียงที่ดังมากมันจะส่งผลต่อหูของเรา แตกต่างจาก ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะอันนั้นความถี่ความถี่ไว้เช็คว่าเราได้ยินหรือเปล่า แต่อันเนี้ยมันพูดถึงลักษณะระดับเสียงคือความดัง ดังยังไง ดังตั้งแต่แบบว่าได้ยินนิดๆไปจนถึงได้ยินจนแบบว่า ปวดหัวเป็นไมเกรนปวดหู พวกนี้ครับอย่างเงี้ยคือระดับเสียงนะครับ ส่วนความเข้มเสียงนะฮะก็จะเป็นในรูปแบบของพลังงานนะครับอ่ามันก็จะมีสูตรนะครับเบต้า นะฮะ เบต้าเนี่ยก็คือเดซิเบลนะฮะ ก็คือระดับเสียงนั่นเองเท่ากับสิบ log i ส่วน i ศูนย์นะครับนั่นคือความเข้มเสียงนะฮะ ความเข้มเสียงที่มนุษย์จะเริ่มได้ยินสิบกำลังลบสิบสองนะครับอันนี้ก็ รู้ไว้นะพอพอเห็นเห็นไว้นะครับอาจารย์จะไม่ ลงลึกในเรื่องคำนวณนะครับอ้าวแป๊บหนึ่งนะฮะโทษนะ สไลด์หายนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปกู้มาก่อน อ่าพอมันเป็นเรื่องเสียงใช่ไหมครับ คนเราได้ยินเสียง จากอะไรครับอวัยวะในร่างกายของเราอะไรเป็นตัวที่รับเสียงครับ
ครับ
เออเนี่ยครับมันก็เป็นธรรมชาติของเราครับคือหูของเรานั่นเอง เรื่องหูเนี่ยเราก็เรียนมาแล้วล่ะ หูส่วนนอกนะหูชั้นนอกส่วนนอกนะครับใบหูรูหู ชั้นกลาง กระดูกสามชิ้นที่เป็นคำ keyword สำคัญนะครับค้อนทั่งโกนนะครับแล้วก็เยื่อแก้วหูนะครับ อีกอันหนึ่งในสุดเราจะเรียกว่าหูชั้นในนะครับ หูชั้นในก็จะมีประสาทรับเสียงนะครับ คอเคลียร์นี่คือ อ่าเป็นลักษณะเป็นเป็นเป็นรูปก้นหอยนะ เป็น เป็นอวัยวะที่ติดต่อกับช่วงระบบประสาทนะครับแล้วก็จะมีท่อยูสเตเชียนะครับอันนี้ก็จะเป็น ระบบการทำงานของหูเรา นะฮะ เนี่ยครับรับเสียง ขยายเสียงแล้วก็แปลงสัญญาณ แปลงสัญญาณเนี่ยครับเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงอาจารย์ สวัสดีครับ สัญญาณวิ่งผ่านอะไรบ้างครับเนี่ยผ่านไมโครโฟนจากคอมพิวเตอร์อาจารย์ไปออกลำโพงหนู ลำโพงส่งสัญญาณเสียงออกไป อ้าวไปกระทบใบหู วิ่งผ่านไปเยื่อแก้วหูครับค้อนทั่งโกนรับเสียงเข้าไปนะครับ คอเคลียร์ส่งไปเส้นประสาทแปลงไปยังสมองอ้าวได้ยินอาจารย์น็อตพูดสวัสดีครับเนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้ครับธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับ อ่าต่อนะฮะ พอหูกับการได้ยินเนี่ยฮะจะพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ มันก็จะมีเหตุการณ์คือช่วงนี้เนี่ยยกเหตุการณ์อย่างช่วงนี้เลยช่วงนี้ก็ เราจะได้ยินเสียงรถ รถพยาบาล เอ่อรถกู้ภัยวิ่งบ่อยๆนะครับ ให้จินตนาการตาม ถ้าสมมุติ รถกู้ภัยเนี่ยวิ่งผ่านหน้าโรงเรียนเรายืนอยู่หน้าโรงเรียนพอดีเลย แต่เหตุการณ์เริ่มต้นเนี่ย รถกู้ภัยวิ่งมาจากทางคลองปูน เออวิ่งมาจากทางปากน้ำประแสเลยผ่านคลองปูนมาเนี่ยแต่คือตอนเนี้ยรถอยู่คลองปูนนะแต่เปิดสัญญาณวิวอวิวอมาแล้ว เราอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย เราพอที่จะได้ยินบ้างไหมครับลองจินตนาการตามหน่อย
ได้ยินครับ
ได้ยินลักษณะยังไงครับสุภวิทย์ แบบมันเป็นยังไงวิวออยู่คลองปูนเลย เราได้ยินแบบ
ก็เป็นเป็นเสียงแบบไกลๆครับผม
อ่าเป็นเสียงแบบไกลๆเออเสียงอาจจะแบบไม่ชัดมาก จินตนาการตามต่อถ้ารถวิวอวิ่งมาแล้วเฮ้ยหน้าโรงเรียนพอดีเลยจากเสียงที่เราบอกว่าเฮ้ยมันเสียงไกลๆอ่ะเสียงมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับเสียงมันจะเป็นไงขึ้น วิ่งมาหน้าโรงเรียนแล้ว
ดังขึ้นอาจารย์ดังขึ้น
มันก็จะค่อยๆดังขึ้นจินตนาการตามนะครับจากเสียงค่อยๆเบา มันก็จะค่อยๆเพิ่มระดับความดังความดังขึ้นมาเราพอมาหน้าโรงเรียนเราก็ได้ยินแต่พอมันวิ่งเลยไปอะครับ จากดังๆมันก็จะค่อยๆเบาๆลงเบาลงเหตุการณ์แบบนี้ครับทุกคนครับห้าทับหกครับมันเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์
มันก็ค่อยๆเบาลงครับ
Doppler ครับ หรือ Doppler Effect นะครับ ก็คือ การที่อยู่คนละตำแหน่ง แม้กระทั่ง ถ้าเราเปรียบเทียบยกตัวอย่างเมื่อกี้อาจารย์อยู่คลองปูนแต่สุภวิทย์อะอยู่หน้าโรงเรียน อาจารย์ก็ได้ยินเสียงแบบหนึ่งตอนรถเนี่ยมันอยู่ใกล้อาจารย์ สุภวิทย์ก็ได้ยินเสียงแบบหนึ่ง ตอนรถที่มันวิ่งไปหาแล้วอะไรพวกนี้ครับคือแต่ละคนแต่ละตำแหน่งที่อยู่แตกต่างกันเนี่ยครับ ได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเดียวกันวิวอเดียวกันแต่จะได้ยินที่ ความถี่คนละแบบ อ่ามันมีเล่นเรื่องคำว่าความถี่เข้ามาแต่ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับให้รู้ว่าเฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้ครับมันมีชื่อเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ Doppler นะครับ Doppler Effect ก็คือการที่คนเราอยู่คนละตำแหน่งได้ยินความถี่ที่แตกต่างกันไปตามตำแหน่งของเสียงนั้นๆ หรือเอาง่ายๆนั่งอยู่ด้วยกันก็เหอะอยู่ในห้องเดียวกันนะ แต่เปิดทีวี แต่เราอยู่คนละมุมอย่างเงี้ยได้ยินเสียงทีวีแตกต่างกันนะ เปิดลำโพงเพลงอ่ะสมมติเราเปิดลำโพงจากมือถืออ่ะ เฮ้ยเปิดอยู่หน้าห้องเลยเพื่อนบางคนนั่งอยู่หลังห้อง เรานั่งอยู่กลางๆห้องอีกคนนึงนั่งอยู่ใกล้ลำโพงเนี่ยฮะก็ได้ยินเสียงที่ความถี่มันแตกต่างกันอย่างนี้คือ Doppler Effect ครับ อ่าโอเคนะประมาณนี้นะฮะพูดง่ายๆนะครับ อ่าดนัยดนัยมาโอเคครับขอบคุณครับ อ่าต่อนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเป็นคลื่นอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้เป็นคลื่นเสียงนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ พวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่เราเจอไหม เจอในชีวิตประจำวันตลอดเลยครับ มือถือเนี่ย สัญญาณโทรศัพท์นะฮะสัญญาณ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สัญญาณภาพโทรทัศน์สัญญาณดาวเทียมหรือแม้กระทั่ง ถ้าบ้านใครมีเตาอบไมโครเวฟเตาไมโครเวฟอะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ตามชื่อเลยมันเกิดมาได้ยังไงอาจารย์มันเกิดจากการสร้างมาจากสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้า เออ ในอุปกรณ์ชุดสร้างแหล่งกำเนิดพวกนี้ครับมันก็จะมีสนามแม่เหล็กแล้วก็ใช้ไฟฟ้าเข้าไปเหนี่ยวนำกันนะฮะเออพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเกิดเป็นสัญญาณต่างๆสามารถเคลื่อนที่ผ่านในศูนย์สุญญากาศได้นะฮะเนี่ยครับจุดเน้นสุญญากาศได้ก็คือในอวกาศพวกสถานีอวกาศที่ส่งสัญญาณดาวเทียมมาพวกนี้ก็ใช้คลื่นแม่เหล็ก ตลอดนะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราเจอเนี่ยดูนะ วิทยุเคยฟังไหมเคยครับไมโครเวฟอ้าวที่บ้านเคยมีเตาไหมมีครับ อินฟราเรดที่บ้านมีไหมครับที่บ้านอินฟราเรดอยู่ไหนครับอินฟราเรด เออใครพอเดาได้บ้างที่บ้านอินฟราเรดอยู่ตรงไหนครับ อินฟราเรด นึกออกไหมอินฟราเรด อินฟราเรดอยู่ที่ รีโมทต่างๆนะครับเอออินฟราเรดนะฮะอินฟราเรดนี่คือสัญญาณสีแดงๆนะฮะเวลาเรากดรีโมท รีโมทอะไรก็แล้วแต่รีโมททีวีนะฮะ เอ่อหรือทีเอ่อรีโมทอะไรดีรีโมทรถยนต์เราอะเปิดประตูรถยนต์เราพวกนี้ครับก็ส่งสัญญาณอินฟราเรดไป อีกอันนึงคลื่นแม่เหล็กที่เขาบอกว่าเป็นแสงขาวแสงขาวก็คือแสงแดดเนี่ยเจอทุกวันเลย แสงแดดแสงขาวกระจายเป็นเจ็ดสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้ม แดง เนี่ยฮะ พอม่วงเข้มๆมากก็เรียกว่าเป็นอัลตราไวโอเลตนะฮะรังสี ยู วี นะฮะ รังสี X เนี่ยรังสี X คือเป็นเอ็กซเรย์เกิดมาเนี่ยม ห้าแล้วอายุ สิบหก สิบเจ็ด แล้วตรวจสุขภาพเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยก็เจอคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทางการแพทย์อีกแล้วไปทำฟันเอ็กซเรย์ฟันอีก เนี่ยฮะรังสีแกมมาโอ้รังสีแกมมาส่วนใหญ่ชีวิตจริงเจอไหม ชีวิตจริงถ้าพูดไปนี่จะเชื่อไหมชีวิตจริงเนี่ย มันไม่ได้เจอตรงๆใครเคยอมยาอมแบบ เอ่อมะขามป้อมอ่ะ แก้ไอให้ชุ่มคอไหม เคยไหมซื้อซื้อในร้านสะดวกซื้อไหม
เคยครับเคยครับ
เอออีลูกอมพวกนั้นนะครับมันฆ่าเชื้อด้วยรังสีแกมมา เออรังสีแกมมาคือมันมีมันมีพลังเยอะเหมือนฆ่าเชื้อโรคได้ เขาก็เอาไอ้ตัวยาอมพวกนั้นอะไปฆ่าเชื้อด้วยรังสีแกมมา เออถ้าใครซื้อมาสังเกตข้างๆขวดครับมันจะเขียนอยู่ว่ามีการฆ่าเชื้อด้วยรังสีแกมมา นะฮะลองลองไปสังเกตดูนะครับบางบางยี่ห้อ แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายเพราะว่ามันไม่ได้ เอามาให้เราแบบ ยังไงอ่ะมันใช้ในทางการแพทย์ใช้ในการ ฆ่าเชื้อโรคครับ เออสามารถรับประทานได้ปกติเออไม่ใช่พอมา ไปฟังอย่างนี้แล้วแบบว่าเอ้ยมันกินไม่ได้ไม่ใช่นะครับมันเอามาฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะฮะใช้ในทางด้านการอาหารนะครับ โอเคนะฮะอ้าวต่อไปครับ อ่าพอนี้แสงเมื่อกี้ฮะแสงนี่ก็ที่อาจารย์พูดกระจายไปนิดนึงแสงเนี่ยครับ นึกไม่ออกก็คือเวลาเราเห็นรุ้งอะครับนั่นแหละครับรุ้งมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าสเปกตรัมของแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์เนี่ยภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น white light นะฮะ แสงขาว พอเจอรุ้งอ่ะเราก็เห็นเลยเฮ้ยรุ้ง ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนั่นแหละครับคือการกระจายตัวของแสงขาว เออก็จะเป็นลักษณะเป็นคลื่นแม่เหล็กอีกชนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ให้รู้ไว้นะฮะ โอเค อ่าพอเป็นเรื่องแสงใช่ไหมมันก็ลงลึกไปที่เรื่องของสายตาของเราสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงเนี่ย ก็ห้องเรามีใครสายตาสั้นไหม มีไหมฮะใส่แว่น คือพอมายุคสมัยเนี้ยนะ บางคนผสมหมดเลยบางคนสั้นบวกเอียงบางคนยาวบวกเอียง บางคนมีหมดเลยตาซ้ายสั้นตาขวายาวเออผสมเอียงเข้าไปอีกอะไรพวกนี้ครับ คือมันจะขึ้นอยู่กับการใช้สายตาและยิ่งช่วงนี้นะเรียนผ่านหน้ามือถือผ่านหน้าคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ครับสายตาก็ต้องได้รับการดูแลนิดนึงนะครับ เออใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาก็ควรจะหาแว่นมาใส่นะครับ แว่นกรองแสงเออไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเล่นเกมอะไรพวกนี้ก็ควรจะหาแว่นมาใส่นะอาจจะไม่ใช่แว่นสายตาก็ได้ แว่นกรองแสงกันรังสีเอ่อ กันกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอพวกนี้ครับ สายตาเราได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ นะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงนะครับ อีกอันหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องสีนะฮะ เป็นเรื่องสี สีปฐมภูมิหรือเราอาจจะบางคนก็แบบเอ๊ะเรียกเป็นอะไร สี อาร์ จี บี นะฮะเนี่ยสีปฐมภูมิ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงสัญลักษณ์ ช่องโทรทัศน์ช่องหนึ่งฮะ เอาสามสีปฐมภูมิมารวมกัน
ช่องเจ็ดครับอาจารย์
อ่านั่นแหละฮะเราก็จะเกิดเนี่ยฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสีนะฮะ ช่องเจ็ดสีที่เราพูดมาเนี่ยครับสังเกตครับสามตัวนี้ฮะรวมกันตรงกลางเป็นสีอะไรครับ สีขาวนะฮะ เออรวมกันเป็นเจ็ดสีนะครับสีขาวนะครับ อ่าแล้วก็ พอไอ้สีที่รวมกันเนี่ยครับเห็นไหมฮะ แดงม่วง เหลือง yellow C เนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย พอมันยังไปรวมตัวกันอีกก็จะเกิดเป็นเป็นสีอื่นๆอีกนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้แสงสีนะแสงสีอีกคำหนึ่งสารสี สารสีนะครับก็คือเอาไอ้ ดูแล้วมันเหมือนทุติยภูมิครับมาผสมกันไปอีกนะครับก็จะเกิดเป็นสีอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอันนี้จะเป็นสารสีปฐมภูมิ โอเคนะครับสุดท้ายสุดท้ายแล้วไหม โอเคเกือบสุดท้ายนะครับประโยชน์ของไอ้พวกคลื่นแม่เหล็กนะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับมันก็เป็นในรูปแบบของสัญญาณต่างๆสมัยก่อนก็จะเป็นอนาล็อกเป็นยุคของอนาล็อกโทรศัพท์ วิทยุนะครับพอเดี๋ยวนี้พอพูดถึงดิจิตอลก็จะนึกง่ายขึ้นดิจิตอลทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็เกือบเป็นดิจิตอลเกือบหมดนะฮะ เรานั่งเรียนอยู่นี้ก็คือการเรียนแบบดิจิตอลนะครับในยุคดิจิตอลนะครับสัญญาณก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ เนี่ยฮะ สุดท้ายนะครับสื่อกลางแบบใช้สายเนี่ยคือยุคก่อน โทรศัพท์ก็ต้องมีสายพอยุคนี้โทรศัพท์ไร้สายแล้วนะครับใช้ Wi-Fi ใช้ อินเทอร์เน็ตเป็นสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้ครับคือทุกอย่างมันมีวิวัฒนาการหมดนะครับ ไม่ใช่ของเก่าไม่ดีนะฮะแต่ของใหม่มันพัฒนาเพื่อให้สะดวกในบางเรื่องนะครับเออบางคนก็ยังใช้แบบความวินเทจอยู่นะก็มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับอยู่ที่ความชอบของเราทุกคนนะครับ โอเคฮะก็ จบครับในเนื้อหาสุดท้ายนะครับ ก็พูดไปเกือบ สี่สิบ สี่สิบห้า นาทีโดยประมาณนะ อ่ะประมาณนะครึ่งชั่วโมง ก็ เดี๋ยวจะปล่อยลิงก์นะครับ ให้ทำงานนะฮะ สักครู่นะสักครู่